ใครมี plan จะไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มแรกกันที่พิธีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงที่จังหวัดพัทลุงครับ จังหวัดพัทลุงจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี บริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงครับ วันนี้ที่ธนาคารเลือดชั้น 2 โรงพยาบาลพัทลุง จังหวัดพัทลุง ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยได้จัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี มีข้าราชการเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดน และประชาชนจากทุกอำเภอร่วมแรงร่วมใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสำนึกในพระเมตตา และความตั้งใจในการทำความดีอย่างพร้อมเพรียง ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการบริจาคโลหิต การบริจาคดวงตา และการบริจาคอวัยวะ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอการรักษา ถือเป็นการต่อชีวิตเพื่อมนุษย์ และสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ โดยมีนางสาวสอนอนงค์สงสมพันธ์ปลัดจังหวัดพัทลุง เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้ร่วมบริจาค พร้อมกล่าวชื่นชมความร่วมแรงร่วมใจของชาวพัทลุงที่พร้อมทำความดีเพื่อแผ่นดินครับ
สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าการบริจาคโลหิตและอวัยวะในครั้งนี้ ถือเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร เป็นการแสดงความจงรักภักดีด้วยการทำความดีเพื่อผู้อื่นอย่างเป็นรูปธรรม เปรียบเสมือนการมอบชีวิตใหม่ให้เพื่อนมนุษย์ และถือเป็นอานิสงส์สำคัญในการถวายเป็นพระราชกุศลอย่างสมพระเกียรติค่ะ